เอ้า ยังไม่ทันไรมาร้องอ้าอ้าซะแล้ว โอ้ย ผมเห็นแต่คนเซิงกันกับอเมริกา ประเทศหยังก็อ้าอ้าไปนะ โอ้ย โพด โอ้ย ก็ย้อนว่าอ้ายทุกข์ยากหาย อ้ายก็เลยมาแหย่มดแดงมาสักหน่อย โอ้ยเนาะ กัดหำกู โอ้ย อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้ามันกัดหำนี่นะ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย สังเกตง่ายๆ นะครับ มดแดงตัวผู้ตัวเมียจะดูง่ายๆ ดูแบบไม่ยากเลยนะครับนะ ถ้าตัวเมียนะมันจะกัดระหว่างซอกคอและแก้มครับผมเนาะ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะกัดตรงฝ่าตีนครับ <laughs> เฮ้ย น่ะมันกวนตีนครับ ถ้าเป็นมดแดงกระแสมันจะกัดที่บั้งดากครับผม โอ้ย น่าสังเกตง่าย นี่ครับ เราเจอแล้วรังเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับนี่ มาดูครับ รังนี้มันจะเป็นรังปลอมหรือเปล่า ผมจะซูมให้ดูครับ ชวบ โอ้ my god แม่สาวน้อย เอ้า มา เราเจอแล้ว มดแดงกัดหำผม มดแดงกัดหำผม โอ้ ไม่ แม่สาวน้อยกัดหำอีกแล้ว โอเค แม่สาวน้อย เราจะทำการแหย่ไข่มดแดงแล้ว โอ้ ไม่ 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 โอ้ โอ้ย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย กัดหำจริงๆ นะ ไม่กัดเล่นนะเนี่ย เนาะ ถ้าเป็นรังตัวนะครับ มันกัดไปแล้วมันเจอ มันตาย มันช็อกตายเลยครับ มันเจอ มันตกใจ มัน โอ้ my god ว่าตัวอะไรใหญ่เกินไปเขาบอก <laughs> โอ้ยเนาะ ห่ามึงเอ้ยเนาะ โอเค เราจะแหย่ครับ โอ้ มึงเนี่ย แต่สู้ๆ นี่มีแต่มดแดงครับผม เราจะไปก้อยให้แม่เตงกินครับผม ดู ดูนักเรียน ดูหำครู ขึ้นไปแล้ว อ๋อ ไม่ ไม่ แม่สาวน้อย ไม่ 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 นี่ โอ้ ไม่ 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 โอ้ ตกลง นี่ละ ไม่ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ดู ดูนักเรียน ดูหำครู เดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการแหย่มดแดง เราจะซูมแบบ ตัวเวบ นั่นละ ไม่ ไม่ แม่สาวน้อย ไม่ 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 แม่สาว แม่สาว เราจะแหย่ครับ ผมเริ่มแหย่แล้ว ผมเริ่มมีอารมณ์ทางเพศแล้ว เอ้า โอ้ย โพดโพด เป็นรังปลอมผมเลย โอ้ย มดแดงรังปลอมผมมี ห่างๆ ครับ โอ้ย เจ็บไปเสียอารมณ์ทางเพศเลยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวผมจะสำรวจเลใหม่ครับ เมื่อกี้มันเป็นรังปลอม โอ้ยเนาะ ของปลอมอยู่ในของบ่คือไอ้ โอเค เราจะเดินดูครับ เมื่อกี้มันเป็นรังปลอม มันเป็นรังเก่าเหมือนกันเนาะ เนาะ บ้านเล็กบ้านน้อยนะ มดแดงเนาะ เข้ามาข้างในจะเจอไหม โอ้ คือเย็นดี จะนอนเถอะวะ เฮ้ย ผมบ่ได้มาแก้อยู่ดีเนี่ย <laughs> โอ้ย สถานที่แก้ แก้เพื่อความมีแฮงเขาน่าจะบอกให้ โอเค แล้วผมเดินดู โอ้ แถวนี้ก็บ่มีครับผมเนี่ย จังใดเนาะ บอกข้อยคือสิได้ก้อยเนาะ ข้อยคือชีวิตข้อยคือลำบากลำบนแถว โอ้ มึงเนี่ย เดินเข้ามาเนี่ย มันเขาลัก <laughs> เขาลัก เขาลักเลยว่า ครูผมมีแต่ไข่ผักหรอก โอเค เราจะเดินตัวบูป่าบูดงไปแล้วป่ะ โอ้ มีอีกบ่เนาะ มันคือลำบากลำบนแหย่ไข่มดแดงนี่เนาะ ว่ากันหัวลำบากปานนี้ ผมมันบ่น่าลาออกจากครูเลยพี่น้อง โอ้ย มา โอ้ my god แม่สาวน้อย โอ้ คือแปลนดีวะ แล้วที่ใครมาแก้ตรงนี้ แป้นแปลนกันไปเลยครับเนี่ย โอ้ ถ้ารู้ว่าลำบากลำบนขนาดนี้ ผมไม่น่าลาออกจากครูเลยครับนะ โอ้ บักเนี่ย โอ้ ลำบากซะเหลือเกินนะนู่นนะ บูป่าบูดงไปครับนะ โอ้ ตอนถ้าผมไม่ลา ผมหลายซีแล้วตอนนี้นะ ถ้าผมไม่ลาออกจากครูนะ ก่อนมันอยู่บ้านนอกนะ โอ้ย ไปยัง โอ้ ว้าย วันนี้ผมแต่งชุดเอาบุญมาแหย่ไข่มดแดงนะครับเนาะ ปกติมันจะไม่ชุดอย่างนี้นะ นี่เป็นชุดเอาบุญนะครับเนาะ โอ้ มันก็มีทางหน่อย จะมีตารางเล็กๆ นะครับเนาะ โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 โอ้ แม่สาวน้อย มื้อนี้เขาไปทางไหนหน่อยครับ ทางเบิกใหญ่ๆ ผมสิเมียซะเลย คือผมนาย ผมบ่ได้จักโดนไหม เนี่ย ถ้าได้คือมีแต่ฮังปลอมไหมครับ อ่ะ โอเคนะครับ เราจะจบการรายงานข่าวจากทีมงานข่าวอนุวัฒน์จัดให้ครับผม ทำ ทำ ทำ